สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยหวังตงก็รีบลุกขึ้นใบหน้าของเขาก็แดงระเลือกว่าหวีเฮาพลิกตัวและลุกขึ้นเมื่อเขามองไปที่หวังตงที่เต็มไปด้วยน้ำตาเขาก็รู้ว่าหวังตงกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเขาเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสะเทือนใจเขาเกาหัวเก่าขอโทษว่าข้าขอโทษข้าทำให้เจ้ากังวลข้าไม่คิดว่าข้าจะใช้เวลานานขนาดนี้จริงๆแล้วมันเป็นเพราะข้าหลงทางหลังจากที่หวังตงเช็ดน้ำตาแล้วหวังตงก็จ้องมองเขาอย่างดุเดือดแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าโกหกพวกเราทุกคนถ้าหากว่าเจ้าไม่ให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลกับข้าในเรื่องนี้เราก็ไม่ต้องมาพูดกันว่าหวีเฮายิ้มอย่างซุกซนแล้วก็พูดว่าเมื่อมองไปที่เจ้าเจ้าก็ราวกับผู้หญิงตัวเล็กๆที่กำลังร้องไห้พลังอันยิ่งใหญ่ของวิญญาจารย์สายโจมตีไปไหนหมดแล้วหวังตงรู้สึกประหลาดใจน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปทันทีเจ้าเรียกใครว่าผู้หญิงตัวเล็กๆเจ้าจะไปหาอาจารย์โจอีไม่ใช่หรือไงไปให้เร็วๆข้าจะไปกับเจ้าด้วยอาจารย์โจโกรธมากเช่นกันเจ้าควรจะอธิษฐานขอให้ตัวเองโชคดีนะในขณะที่เขาพูดเขาผลักว่าหวีเฮาออกจากประตูด้วยท่าทางที่ค่อนข้างใจร้อนด้วยคำพูดของหวังตงมันก็ทำให้ฮั่วหวีเฮารู้สึกกระวนกระวายใจที่จะได้พบอาจารย์และก็อธิบายสถานการณ์เพราะเขาไม่ต้องการที่จะถูกไล่ออกแบบนี้ดังนั้นเขาจึงไม่ได้สังเกตเห็นว่าหวังตงนั้นเขินอายเพียงใดหลังจากที่ออกจากห้องพักหวังตงก็สงบลงในที่สุดแสงสลัวในยามค่ำคืนมีอยู่ทุกหนทุกแห่งและทันใดนั้นเขาก็รู้สึกสงบในขณะที่มองไปที่ว่าหวีเฮาซึ่งอยู่ข้างหน้าของเขาในเวลานี้ความกังวลทั้งหมดของเขาได้หายไปหมดแล้วหวังตงก็เอ่ยถามว่าหวีเฮาไปว่าเจ้ากำลังทำอะไรกันแน่ทำไมเจ้าถึงโกหกอาจารย์จากนั้นหวังตงก็ก้าวไปข้างหน้าสองก้าวแล้วเขาก็ทันว่าหวีเฮาหวังตงก็เดินเคียงข้างเขาไปว่าหวีเฮาก็ยิ้มอย่างคมคืนแล้วก็พูดว่ามันยากที่จะอธิบายทุกอย่างได้ข้าจะพูดถึงเรื่องนี้เมื่อเราพบอาจารย์โจแล้วเขาไม่สามารถอธิบายทุกอย่างได้ในตอนนี้หวังตงก็กล่าวว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระวังให้มากกว่านี้ข้ารู้สึกว่าการมาสายจะไม่เป็นปัญหามากนักแม้ว่ากฎของโรงเรียนจะค่อนข้างเข้มงวดแต่ก็ผ่อนคลายมากขึ้นสำหรับศิษย์หลักอย่างพวกเราไม่ว่าจะในกรณีใดเจ้าเป็นศิษย์หลักของสาขาอาวุธวิญญาณปัญหาตอนนี้คือเจ้าจะอธิบายเหตุผลที่เจ้าโกหกอาจารย์เพื่อหยุดพวกเขาจากการติดตามเรื่องนี้ตราบใดที่อาจารย์ฟั่นหวีและก็อาจารย์โจยินดีปกป้องเจ้าเจ้าก็จะไม่มีปัญหาใหญ่อะไรว่าหวีเฮาได้คิดแผนไว้แล้วระหว่างการเดินทางกลับของเขาเขาพยักหน้าแล้วพูดว่าข้ามีเหตุผลพิเศษจริงๆว่าทำไมข้าถึงทำเช่นนั้นข้าเชื่อว่าพวกเขาจะเข้าใจมันเมื่อทั้งสองพูดต่อไปพวกเขาก็มาถึงบริเวณห้องทำงานของอาจารย์แล้วและในตอนนี้โชคของพวกเขาก็ยังดีไฟที่ห้องของอาจารย์โจอียังคงเปิดอยู่ก่อนที่พวกเขาจะไปถึงที่ประตูห้องทำงานของอาจารย์โจอีว่าหวีเฮาและหวังตงก็ได้ยินเสียงคำรามของอาจารย์โจอีฟ้านหวีเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะเจ้าเด็กบ้าหัวหวีเฮาตั้งใจทำเช่นนั้นอย่างนั้นเหรอเราทำทุกวิถีทางเพื่อฝึกฝนเขาแต่เขากลับโกหกเราแล้วหนีไปเขายังไม่กลับมาด้วยซ้ำเจ้าคิดว่าเขาโกหกเราด้วยเหตุผลอะไรอย่าบอกนะว่าอาจารย์ที่ช่วยเขาให้ได้รับวงแหวนวิญญาณจะไม่มีประโยชน์ต่อเขาข้าไม่คิดว่าข้าจะทำผิดพลาดจริงๆเดิมทีข้าคิดว่าเขาเป็นนักเรียนที่ซื่อสัตย์และเต็มใจที่จะฝึกฝนหนักข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นเด็กที่อกตัญญูแบบนี้เขาทำให้ข้าโกรธจริงๆอย่าให้ข้าเจอเขาอีกนะถ้าว่าข้าเจอเขาข้าจะถลกหนังของเขาออกมาให้หมดเมื่อได้ยินคำพูดของอาจารย์โจอีว่าหวีเฮาโกรธไม่ได้ที่จะรู้สึกสั่นตามสัญชาตญาณเขารู้สึกว่าหนังศีรษะของเขาชาเขามองไปทางหวังตงด้วยสีหน้าที่อ้อนวอนหวังตงมองไปที่เขาด้วยรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มจากนั้นก็ทำท่าทางที่บอกว่า ตอนนี้เจ้าต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะใครบอกให้เจ้าโกหกทุกคนกันใครขอให้เจ้ากลับมาช้าเจ้าสมควรโดนแล้วว่าหวีเฮาค่อยๆขยับไปที่ห้องของอาจารย์โจอีตอนนั้นเองเสียงของอาจารย์ฟั่นหวีก็ดังขึ้นเอาล่ะเลิกโกรธได้แล้วเจ้าคิดว่าข้ากังวลน้อยกว่าเจ้าหรือไงเจ้าไม่รู้หรือว่าการหาผู้สืบทอดมันยากแค่ไหนหวีเฮามีพรสวรรค์มากกว่าไซโถเจ้าไม่รู้หรือว่าข้าตั้งความหวังกับเขาไว้มากแค่ไหนตอนนี้เขาหายไปข้ากังวลมากกว่าเจ้าเสียอีกแต่ข้ารู้สึกว่าจะพูดบางอย่างไม่ถูกต้องหลังจากที่ได้พูดคุยกับเขามานานข้าก็เข้าใจเขาได้ดีเลยทีเดียวแม้ว่าเขาจะวางแผนไว้มากมายแต่เขาก็เป็นคนที่ใจดีและมั่นคงเขาจะไม่ทำอะไรที่ไร้เหตุผลแน่นอนที่เขาโกหกเราเพื่อที่จะไปเพียงลำพังเขาเชื่อว่าเขามีเหตุผลในการทำเช่นนั้นอย่างแน่นอนตอนนี้เราทำได้แค่รอให้เขากลับมาเท่านั้นเขาเชื่อว่าเขาจะให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลแก่เราอาจารย์โจอีก็กล่าวยังไม่มีความสุขว่าเขามาซาไปแล้วจะมีประโยชน์อะไรให้เขากลับมาอีกเขาจะไม่ถูกไล่ออกหรือไงอาจารย์ฟั่นหวีก็กล่าวว่านั่นอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นตราบใดที่เขามีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลเราสามารถเปิดเผยความจริงได้ว่าเขาเป็นศิษย์หลักของสาขาอาวุธวิญญาณเพื่อให้เขาอยู่ในโรงเรียนต่อไปการปฏิบัติต่อเขาเป็นศิษย์หลักของสาขาวิญญาณยุทธของเจ้ากำลังจะสิ้นสุดลงแล้วดังนั้นเขาจะถูกปลดออกจากสิทธิพิเศษที่เขาได้รับถ้าหากเขาไม่สามารถแสดงผลลัพธ์ที่น่าทึ่งในระหว่างการประเมินได้เนื่องจากเป็นกรณีนี้เราก็สามารถเปิดเผยได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผู้อำนวยการเสียนก็หลงกลอุบายของเราแล้วว่าหวีเฮารู้สึกประทับใจเมื่อเขาได้ฟังคู่สามีภรรยาคู่นี้เขาโกหกอาจารย์ของเขาแต่ว่าพวกเขาก็ยังเป็นห่วงเขาความรู้สึกผิดอย่างรุนแรงท่วมท้นในหัวใจของเขาและเขาต้องการที่จะเปิดเผยความจริงแก่พวกเขาแต่ทว่าทันใดนั้นเสียงแผ่วเบาของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงก็ดังขึ้นในใจว่าถ้าเจ้าไม่อยากกลายเป็นหนูทดลองเจ้าควรจะควบคุมปากเจ้าให้ดีกว่านี้หลังจากที่ได้ฟังคำเตือนของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงว่าหวีเฮาก็ฟื้นความรู้สึกทันทีถูกต้องแล้วไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่สามารถเปิดเผยความจริงได้สัตว์วิญญาณล้านปีและอีกหนึ่งในสามจักรพรรดิแห่งขั้วโลกเหนือได้กลายเป็นวงแหวนวิญญาณอัจฉริยะของเขาแล้วสถานการณ์แบบนี้คงไม่สามารถอธิบายได้โดยใช้คำว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อีกต่อไปว่าหวีเฮากัดฟันของเขาเขาเร่งฝีเท้าของเขาไปถึงประตูห้องทำงานของอาจารย์โจอีประตูห้องทำงานของอาจารย์โจอีไม่ได้ปิดไว้แล้วก็ไม่มีใครเหลืออยู่ในที่สำนักงานของอาจารย์ในเวลานี้ว่าหวีเฮาหลบหัวของเขาทันเวลาเพื่อให้เห็นศักดิ์ที่เขาอ่อนโยนอย่างยิ่งในตอนนี้อาจารย์โจอีไม่ได้สวมหน้ากากและใบหน้าที่อ่อนโยนของนางก็เต็มไปด้วยความโกรธแต่นางนั่งอยู่บนตักของฟ้านหวีขณะที่มือของนางคล้องคอของอาจารย์ฟ้านหวีไว้แขนของฟ้านหวีก็โอบรอบเอวของนางไว้เช่นกันว่าหวีเฮาไอเล็กน้อยแล้วพูดว่า เอมอาจารย์โจข้ากลับมาแล้วและในตอนนี้อาจารย์ฟ้านหวีแล้วก็อาจารย์โจต่างก็ตกตะลึงกับการปรากฏตัวของฮั่วหวีเฮาอาจารย์โจอีกระโดดขึ้นจากตักของฟ้านหวีโดยไม่รู้ตัวส่วนว่าหวังตงที่อยู่ด้านหลังของฮั่วหวีเฮาเขาก็ตกตะลึงจนตาค้างกับฉากนี้แม้ว่าเขาจะเคยได้ยินเกี่ยวกับหน้ากากของอาจารย์โจอีจากฮั่วหวีเฮาแต่ทว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของอาจารย์โจอีอีกทั้งสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่นางไม่ได้ปิดบังตัวเองเลยและในตอนนี้อาจารย์โจอีก็พูดใส่ฮั่วหวีเฮาอย่างโกรธจัดว่าฮั่วหวีเฮาเจ้ายังรู้วิธีกลับมาเหรอต้องบอกว่าฮั่วหวีเฮาโชคดีจริงๆหวังตงที่งุนงงก็พุ่งออกมาโดยไม่รู้ตัวว่าอาจารย์โจท่านงดงามมากจริงๆและในตอนนี้ด้วยคำพูดของวังตงอาจารย์โจอีผู้เอาแต่ใจก็ตะลึงไปชั่วขณะเปลวไฟแห่งความโกรธภายในใจของนางก็ลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนางหยุดฝีเท้าของนางแล้วก็จ้องเขม็งไปที่ฮั่วหวีเฮาแล้วนางก็พูดขึ้นว่า ตามข้าเข้าไปข้างในและปิดประตูซะในตอนนี้หวังตงเข้าใจอย่างชัดเจนแล้วว่าทำไมอาจารย์โจอีจึงต้องสวมหน้ากากยายเฒ่าไว้บนใบหน้าของนางนางไม่เพียงแค่งดงามเท่านั้นแต่ว่าใบหน้าของนางยังอ่อนโยนและนุ่มนวลอีกด้วยแม้ว่าตอนนี้นางนั้นจะเต็มไปด้วยความโกรธแต่มันก็ยากเกินไปสำหรับนางที่จะรักษาผลยับยั้งสำหรับนักเรียนคนอื่นๆตรงกันข้ามคนอื่นๆจะคิดว่านางนั้นเป็นหญิงงามที่กำลังแสดงอารมณ์สูญเสียวส่วนว่าอาจารย์ฟ้านหวีในตอนนี้นั่งอยู่ที่เดิมไม่ขยับเขยื้อนได้แต่จ้องมองไปที่ฮั่วหวีเฮาแม้ว่าเขาจะเพิ่งแก้ตัวให้กับศิษย์ที่เขาภาคภูมิใจแต่เขาจะไม่โกรธเลยจริงๆอย่างนั้นเหรอฮั่วหวีเฮาลดสายตาของเขาแล้วก็เดินเข้าไปที่ห้องทำงานของอาจารย์โจอีอย่างเชื่อฟังส่วนว่าหวังตงก็ปิดประตูหลังจากที่เข้ามาแล้วฮั่วหวีเฮาเดินไปหาฟ้านหวีแล้วก็คุกเข่าพร้อมกับพูดขึ้นว่าอาจารย์ข้าผิดไปแล้วเดิมทีหัวใจของอาจารย์ฟ้านหวีเต็มไปด้วยเปลวไฟแห่งความโกรธฮั่วหวีเฮากลับมาแล้วและเขากำลังรอศิษย์ที่เขาภาคภูมิใจที่จะให้คำอธิบายแก่เขาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดอย่างยิ่งแต่ทว่าอย่างไรก็ตามฮั่วหวีเฮาไม่ได้ให้เหตุผลที่จะทำให้ตัวเองพ้นผิดเลยแต่ว่าเขากลับคุกเข่าลงทันทีเพื่อยอมรับความผิดของเขาใบหน้าที่แข็งทื่อของอาจารย์ฟ้านหวีก็อ่อนลงทันทีคงจะบอกได้เพียงว่าอาจารย์จะผ่อนปลนมากขึ้นเมื่อเป็นนักเรียนที่เขาโปรดปรานอาจารย์โจอีและฟ้านหวีก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นกันอาจารย์โจอีที่เข้มงวดกับนักเรียนเป็นอย่างมากแต่ทว่าในตอนนี้นางไม่ได้พูดอะไรเลยแต่นางกลับยืนอยู่ข้างหลังฟ้านหวีโดยให้สามีของนางเป็นคนเริ่มอาจารย์ฟ้านหวีก็พูดอย่างเฉยเมยว่าทำไมว่าหวีเฮาเงยหน้าขึ้นตอบกลับด้วยความรู้สึกผิดว่าอาจารย์ข้าทำความผิดข้าไม่ควรโกหกท่านและอาจารย์โจแต่ว่าข้าข้ากลัวว่าท่านจะเป็นห่วงข้านั่นคือเหตุผลที่ต้องโกหกก่อนที่จะจากไปและเป็นเพราะข้าไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าข้าจะสามารถกลับมาได้เมื่อข้าจากไปแล้วที่เขาคิดวิธีนี้ได้ก็เป็นเพราะความช่วยเหลือของนอนไม้น้ำแข็งเทียนเมิ่งโดยพื้นฐานแล้วข้อแก้ตัวของเขาไม่มีช่องโหว่น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดของเขาไม่ใช่ของปลอมแต่เขาไม่สามารถบอกความจริงได้ไม่ว่าจะเป็นสำหรับเขาหรือว่าอาจารย์ทั้งสองของเขาการพูดความจริงอาจไม่ดีเสมอไปฮะอะไรนะฮะอะไรนะเมื่อได้ยินคำพูดของว่าหวีเฮาความสนใจอาจารย์ฟ้านหวีอาจารย์โจอีแล้วก็หวังตงต่างก็ร้อนรุ่มอาจารย์โจอีอดไม่ได้ที่จะพูดว่ามีอะไรที่โรงเรียนไม่สามารถช่วยเจ้าจัดการได้เจ้าถึงทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองเจ้ากำลังบอกข้าว่าเราจะไม่สามารถช่วยเจ้าได้ถ้าหากเจ้าบอกความจริงกับเรางั้นเหรอว่าหวีเฮาใส่หัวเบาๆแล้วก็พูดว่าท่านคงไม่สามารถช่วยข้าได้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับวิญญาณยุทธของข้าอาจารย์โจท่านจำได้ไหมระหว่างการสอนของท่านท่านบอกข้าว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับวิญญาจารย์คือการพังทลายของวิญญาณยุทธของพวกเขาอาจารย์โจอีประหลาดใจอย่างมากแล้วก็พูดว่าอะไรนะวิญญาณยุทธของเจ้าว่าหวีเฮาพยักหน้าแล้วกล่าวว่าเมื่อปีการศึกษาแรกสิ้นสุดลงข้าสังเกตเห็นปัญหาเกี่ยวกับวิญญาณยุทธของข้าบางครั้งข้ารู้สึกเมื่อลอยเมื่อข้าใช้เนตรวิญญาณและยังมีสัญญาณของการพังทลายของวิญญาณยุทธของข้าในตอนนั้นข้านึกถึงสิ่งที่อาจารย์โจกล่าวไว้ท่านกล่าวว่าถ้าหากวิญญาณยุทธไม่มีพรสวรรค์เพียงพอและหากบุคคลนั้นมีพลังวิญญาณแต่กำเนิดค่อนข้างต่ำแต่พยายามฝึกฝนอย่างหนักก็มีโอกาสมากที่วิญญาณยุทธจะพังทลายยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากพวกเขาโชคดีพวกเขาแค่จะสูญเสียพลังวิญญาณทั้งหมดและก็วิญญาณยุทธของพวกเขาจะแตกสลายและหายไปแต่ถ้าหากว่าพวกเขาโชคร้ายก็อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของพวกเขาได้ในขณะนี้แม้แต่การแสดงออกของอาจารย์ฟ้านหวีก็เปลี่ยนไปถ้าหากวิญญาณยุทธของฮั่วหวีเฮาแตกสลายอย่างแท้จริงก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถช่วยเขาได้แม้แต่ราชทินนามพรหมยุทธ์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้วิญญาณยุทธเป็นแกนภายในของวิญญาจารย์ทุกคนถ้าหากเกิดปัญหาขึ้นแม้แต่สมบัติสวรรค์ก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้นั่นเท่ากับโทษประหารชีวิตอาจารย์ฟ้านหวีก็พูดขึ้นว่าหวีเฮาถ้าหากเป็นเช่นนั้นเจ้าตอนนี้อาจารย์ฟ้านหวีไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเขานั้นจะโกรธแค่ไหนอีกต่อไปน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกังวลอาจารย์โจอีพูดอย่างไม่มีความสุขว่าเมื่อเขาสามารถคุกเข่าที่นี่ได้คงไม่มีอะไรผิดปกติแล้วล่ะหวีเฮาพูดต่อไปเถอะว่าหวีเฮาก็กล่าวต่อว่า ในช่วงสองสามวันก่อนจบการศึกษา ความรู้สึกเหล่านั้นเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆข้าเริ่มที่จะกลัวข้ากลัวว่าวิญญาณยุทธของข้าจะแตกสลายและข้ากลัวว่าจะไม่สามารถดำเนินชีวิตตามความรักที่ท่านทั้งสองมอบให้ข้าข้าคิดอย่างรอบคอบจึงตัดสินใจไม่บอกเรื่องนี้กับพวกท่านทั้งสองถ้าหากวิญญาณยุทธของข้าพังทลายจริงๆการพูดถึงมันก็ไม่มีประโยชน์ถ้าหากมันไม่แตกสลายแน่นอนว่าข้าจะกลับมาดังนั้นข้าจึงโกหกท่านทั้งสองข้าไม่อยากให้พวกท่านต้องเป็นห่วงข้าฮั่วหวีเฮ่าเจ้าข้าจะพูดอะไรกับเจ้าได้อีกฟั่นหวีถอนหายใจเขาก้มตัวลงแล้วก็วางมือใต้หลักแร้ของฮั่วหวีเฮ่าและพยุงเขาลุกขึ้นเด็กคนนี้คิดมากเกินไปจริงๆความโกรธที่เดิมทีอยู่ระหว่างคิ้วของอาจารย์โจอีได้บรรเทาลงอย่างมากแต่ว่าความโกรธของวังตงไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อยเขาคิดในใจว่าจะบ้านี่เขาโกหกและเขากำลังโกหกอีกแล้วคำโกหกของฮั่วหวีเฮ่าสามารถหลอกอาจารย์โจอีและก็อาจารย์ฟั่นหวีได้แต่มันไม่สามารถหลอกวังตงได้เพราะว่าพวกเขามีทักษะประสานวิญญาณยุทธที่สมบูรณ์แบบและพวกเขาได้ฝึกฝนร่วมกันก่อนที่ฮั่วหวีเฮ่าจะไปจากโรงเรียนถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับวิญญาณยุทธของเขาวังตงจะสัมผัสได้ทันทีแต่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามในตอนนี้วังตงไม่สามารถเปิดเผยคำโกหกของฮั่วหวีเฮ่าได้เขาทำได้เพียงฝังความสงสัยไว้ในก้นบึ้งหัวใจของเขาอาจารย์โจอีกล่าวว่าและตอนนี้เจ้ารู้สึกยังไงบ้างสัญญาณพังทลายของวิญญาณยุทธของเจ้าหายไปหรือยังฮั่วหวีเฮ่าก็พยักหน้าอาจารย์โจอีขมวดคิ้วแน่นแล้วก็พูดว่านั่นก็เป็นปัญหาเช่นกันเจ้าไม่เพียงมาสายเท่านั้นแต่เจ้ายังไม่ได้รับวงแหวนวิญญาณวงที่สองด้วยซ้ำข้าเกรงว่าโรงเรียนจะว่าหวีเฮ่ากระพริบตาแล้วพูดว่าอาจารย์โจข้าได้รับวิญญาณยุทธที่สองของข้าแล้วฮะอะไรนะโจอีมองไปที่เขาด้วยความประหลาดใจอาจารย์ฟั่นหวีพูดแทรกขึ้นมาว่าให้หวีเฮาพูดให้จบก่อนว่าหวีเฮาก็กล่าวว่าเมื่อข้าออกจากโรงเรียนข้ารู้สึกว่าไม่มีความหวังอีกต่อไปในตอนนั้นดูเหมือนว่าจะมีกองกำลังที่มองไม่เห็นซึ่งกำลังนำทางข้าไปเหนือความเหม่อลอยจากวิญญาณยุทธของข้าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและข้าก็สัมผัสได้ว่าเนตรวิญญาณของข้ากำลังปล่อยร่องรอยของน้ำแข็งดูเหมือนว่าจะนำทางข้าไปทางทิศเหนือภายใต้สภาวะที่ไร้สติเช่นนั้นข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าเดินทางนานแค่ไหนแต่ข้าก็ไปถึงแดนน้ำแข็งและหิมะแล้วสถานที่แห่งนั้นหนาวเย็นมากและข้ารู้สึกว่าตัวเองกำลังจะถูกแช่แข็งทั้งเป็นแต่ความรู้สึกพังทลายจากวิญญาณยุทธของข้าก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆราวกับว่ามันสามารถพังทลายได้ทุกเมื่อข้าไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ข้าหมดสติไปในดินแดนน้ำแข็งนั้นซึ่งก่อนที่ข้าจะหมดสติข้าก็รู้สึกว่าจะตื่นขึ้นมาไม่ได้อีกแล้วข้าไม่รู้ว่าข้าหมดสติไปนานแค่ไหนเพราะเหตุนี้ข้าจึงได้กลับมาช้าหลังจากที่ว่าหวีเฮาพูดจบอาจารย์ฟั่นหวีและก็อาจารย์โจอีสำเลืองมองหน้ากันและกันแม้ว่าพื้นที่ของโรงเรียนสื่อไลเคอร์จะมีอากาศหนาวเย็นแต่ก็ยังเป็นช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิหากเขาพูดถึงดินแดนน้ำแข็งและหิมะนั่นอาจจะเป็นขั้วโลกเหนือที่รกร้างและว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ใช่หรือไม่ว่าหวีเฮาไม่ได้ไปที่ป่าใหญ่ชิงโตแต่เขากลับไปในที่ที่ไกลแสนไกลยิ่งไปกว่านั้นมันยังอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่วิญญาณยุทธมีสัญญาณพังทลายกำลังชี้นำเขานี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งเกินไปว่าหวีเฮากล่าวต่อว่าตอนที่ข้าตื่นขึ้นมามันยังเป็นเวลากลางวันข้าไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่ร่างกายของข้าถูกฝังอยู่ในหิมะแล้วเมื่อข้าลืมตาขึ้นการมองเห็นของข้าเต็มไปด้วยวัตถุสีขาวเข้มข้าคิดว่าข้าตายไปแล้วแต่ข้าก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องหลังจากนั้นครู่หนึ่งสภาพร่างกายของข้าก็ยังคงเป็นปกติและข้าสามารถสัมผัสได้ถึงการไหลเวียนของพลังวิญญาณของข้าอีกทั้งเนตรวิญญาณของข้ายังมีความเสถียรอย่างสมบูรณ์มันไม่มีปัญหาอีกต่อไปข้าจึงปีนขึ้นมาจากหิมะด้วยความประหลาดใจตอนนั้นเองที่ข้ารู้ตัวว่าข้ายังอยู่ที่เดิมที่น่าประหลาดใจกว่านั้นคือการระเบิดพลังซึ่งดูเหมือนจะอยู่ในร่างกายของข้าข้าพบแมงป่องที่ตายแล้วซึ่งยาวกว่าหนึ่งเมตรอยู่ใกล้ตัวข้าร่างกายของมันเป็นสีขาวบริสุทธิ์ในขณะที่หางของมันเป็นสีเขียวหยกมีวัตถุผลึกจำนวนมากบนพื้นผิวของเปลือกของมันและถึงแม้ว่ามันจะตายไปแล้วแต่ข้าก็ยังสามารถสัมผัสได้ว่ามันทรงพลังมากแค่ไหน แมงป่องน้ำแข็งหยกอาจารย์โจอีพูดออกมาพร้อมกับหายใจเข้าลึกๆในขณะที่ดวงตาของฟ้านหวีเต็มไปด้วยความประหลาดใจส่วนว่าหวังตงอดไม่ได้ที่จะถามอาจารย์โจแมงป่องน้ำแข็งหยกคืออะไรอาจารย์โจอีกล่าวว่ามันเป็นสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งมากซึ่งอาศัยอยู่ขั้วโลกเหนือพวกมันมีประชากรจำนวนมหาศาลและพวกมันคือผู้ปกครองที่แท้จริงของดินแดนอันเยือกเย็นแสนขมขื่นนั้นพวกมันมีคุณสมบัติน้ำแข็งขั้นสูงสุดและโดยปกติแล้วพวกมันจะอาศัยอยู่ในบริเวณใจกลางของขั้วโลกเหนือสุดเท่านั้นแม้แต่วิญญาจารย์อย่างพวกเราพื้นที่นั่นก็เป็นสถานที่ที่ต้องห้ามมันเป็นพื้นที่ต้องห้ามสำหรับมนุษย์อย่างแท้จริงแม้แต่ราชธินนามพรหมยุทธ์ก็ไม่กล้าที่จะเหยียบย่ำในที่หนาวเหน็บเช่นนั้นหวีเฮ่าเจ้าเก่งมากที่เอาชีวิตรอดได้หลังจากที่เผชิญหน้ากับแมงป่องน้ำแข็งหยกเดิมทีอาจารย์โจอีและฟ้านหวียังคงสงสัยในคำพูดของฮั่วหวีเฮ่าแต่ความสงสัยของพวกเขาได้ลดลงเป็นอย่างมากหลังจากที่ฮั่วหวีเฮ่าอธิบายถึงลักษณะของแมงป่องน้ำแข็งหยกแม้ว่าจะมีสัตว์วิญญาณจำนวนมากในขั้วโลกเหนือสุดแต่วิญญาจารย์ของมนุษย์ก็แทบจะไม่มีโอกาสพบพวกมันนอกจากนี้ร้านด้านนอกไม่เคยสอนอะไรพวกเขาเกี่ยวกับแมงป่องน้ำแข็งหยกตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีหกถ้าเขาไม่ได้เห็นแมงป่องน้ำแข็งหยกจริงๆแล้วฮั่วหวีเฮ่าจะอธิบายสัตว์วิญญาณเช่นนี้ได้อย่างไรฮั่วหวีเฮ่ากล่าวว่าข้าก็ไม่รู้ว่าข้าทำได้อย่างไรแต่เมื่อข้าค้นพบพลังบางอย่างภายในร่างกายของมันข้าก็พยายามโต้ตอบกับมันโดยใช้พลังวิญญาณของข้าหลังจากนั้นฮั่วหวีเฮ่าค่อยๆยกมือขึ้นร่องรอยของแสงสีขาวส่องประกายผ่านดวงตาสีน้ำเงินของเขาและอุณหภูมิภายในห้องทำงานของอาจารย์โจอีก็ลดลงทันทีความหนาวเย็นที่รุนแรงทำให้แม้แต่วังตงก็สั่นสะท้านโดยสัญชาตญาณฟ้านหวีและอาจารย์โจอีมองเห็นความแวววาวที่โปร่งแสงและเป็นประกายในฝ่ามือของฮั่วหวีเฮ่าแล้วก็ว่าเขาสวมถุงมือเพชรที่เป็นประกายแวววาวอุณหภูมิภายในห้องทำงานลดลงอย่างกระทันหันซึ่งในตอนนี้มันก็ทำให้อาจารย์ฟ้านหวีไม่สามารถนั่งอีกต่อไปได้เขาลุกขึ้นยืนทันทีขณะที่เขามองไปที่ฮั่วหวีเฮ่าเขาก็เบิกตากว้างโดยไม่รู้ตัวหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เห็นวงแหวนวิญญาณสีม่วงค่อยๆลอยขึ้นจากใต้เท้าของฮั่วหวีเฮ่ามันเป็นรัศมีที่กระพริบด้วยสีม่วงอันสูงส่งและมันค่อยๆหมุนเป็นจังหวะรอบๆร่างกายของฮั่วหวีเฮ่าวงแหวนวิญญาณพันปีวังตงร้องออกมาทันทีใช่แล้วสีม่วงหมายถึงวงแหวนวิญญาณพันปีแต่มันจะเป็นไปได้อย่างไรนี่มันสถานการณ์อะไรกันฮั่วหวีเฮ่ารีบถอดเสื้อออกเผยให้เห็นร่างกายส่วนบนที่เปลือยเปล่าของเขาเนื่องจากวังตงยืนอยู่ข้างหลังเขาเขาจึงสามารถเห็นรอยสักที่เป็นประกายของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยกได้ในทันทีภาพที่มีชีวิตชีวาและสมจริงของแมงป่องน้ำแข็งหยกขนาดมหึมาทำให้วังตงตกใจว่าหวีเฮ่าค่อยๆหันหลังกลับไปให้อาจารย์ฟ้านหวีและอาจารย์โจอีดูระหว่างการเดินทางกลับเมื่อเขาและนอนไม้น้ำแข็งเทียนเมิ่งมาถึงจุดนี้ว่าหวีเฮ่าได้ถามเขาว่าอาจารย์จะสังเกตเห็นหรือไม่ว่ารอยสักของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยกนั้นแตกต่างกันเมื่อเทียบกับแมงป่องน้ำแข็งหยกธรรมดาทั่วไปนอนไม้น้ำแข็งเทียนเมิ่งก็ตอบว่านอกเหนือจากเจ้าแล้วมนุษย์ทุกคนที่ได้เห็นจักรพรรดินีน้ำแข็งตายไปหมดแล้วทันใดนั้นอาจารย์โจอีก็ร้องออกมาอย่างตกใจว่าแมงป่องน้ำแข็งหยกมันคือแมงป่องน้ำแข็งหยกจริงๆวีเฮ้าเป็นไปไม่ได้ดวงตาของอาจารย์โจอีเต็มไปด้วยความคาดไม่ถึงเช่นเดียวกับอาจารย์ฟ้านหวีคู่สามีภรรยามองฮั่วหวีเฮ้าแล้วก็ว่าพวกเขากำลังดูสัตว์ประหลาดหลังจากนั้นฮั่วหวีเฮ้าก็ใส่เสื้อผ้าและฮั่วหวีเฮ้าก็คืนวิญญาณยุทธของเขาแล้วก็ยืนอยู่ที่นั่นอย่างเชื่อฟังแล้วเขาก็กล่าวว่าอาจารย์โจเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันท่านสองคนช่วยอธิบายข้อสงสัยของข้าได้ไหมไม่ว่าในกรณีใดข้าไม่กลัวความหนาวเย็นอีกต่อไปหลังจากที่ข้าได้รับพลังนี้ดูเหมือนว่าข้าได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งน้ำแข็งและหิมะไปแล้วเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ